ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดศูนย์กับ เก้า จ่อ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก ชุด สาม ตัว สี่ห้าเก้า แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูด สาม กับ สี่ จ่อ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สามห้า สามหก สามเจ็ด ชุด สาม ตัว เก้าแปดสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูดศูนย์กับ หนึ่ง จ่อ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ชุด สาม ตัว สองเก้าหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ